เพื่อค้นพบความสุข มีหลายคนเลือกที่จะอยู่กับตัวเอง เดินทางสู่ภายใน เขาจึงริมรสความสุขในความสงบนิ่ง หลายคนเลือกวิธีการที่แตกต่าง พวกเขาออกเดินทาง ค้นพบความสุขในอ้อมกอดของธรรมชาติ นักเดินทางต่างมีจุดหมายและเส้นทางของตัวเอง เราก็เช่นกัน เราเลือกเส้นทางที่ท้าทาย และจุดหมายที่หัวใจจะนำเราไป เส้นทางนั้นสูงชันและลดเลี้ยวไปตามไหล่เขา สัมภาระที่เรานำไปมีค่ามากจนไม่อาจประเมินค่าได้ เพราะเป็นความเมตตา ความเสียสละ และเป็นน้ำใจที่งดงามของชาวเซนต์ดอมินิก ภารกิจของนักเดินทางในวันนี้ คือการนำความหวังดีจากพี่ๆน้องๆชาวเซนต์ดอมินิก ที่ร่วมกิจกรรม Christmas Charity Gifts 2024 และกิจกรรมต่างๆ ในช่วงการเฉลิมฉลองวันคริสต์มาส ซึ่งเป็นเทศกาลของความสุข ความยินดี และการให้ เราทำภารกิจสำเร็จครับ การเดินทางทำให้เราได้ค้นพบว่า น้องๆ นักเรียนที่อยู่ห่างไกล มีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะ พวกเขามีความสุข และเรายังค้นพบอีกว่า ความสุขของผู้ให้ ความสุขที่ได้แบ่งปัน คือความสุขที่มีค่ามากกว่าสิ่งใดๆ
ท่านมาเราดีใจ ท่านไปเราคิดถึง ขอบคุณที่มาหานะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราขอขอบคุณครอบครัวเซนต์ดอมินิกที่มาแบ่งปันความสุขให้กับพวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณโรงเรียนเซนต์ดอมินิกนะคะ ที่มีโครงการดีๆ มามอบมาแบ่งปันให้เด็กๆบนดอย ขอบคุณค่ะ
Thanks to all of St. Dominic's family who support us with your role and potential to make this project a success. We are shown our care to our brothers and sisters. We express our responsibility to society. The little thing that we do is bigger than our thought because we embrace lives with love, which is very valuable to celebrate Christmas.
Thank you very much.
Just as it stood, like a quiet dream. The shadows of that time are cast beneath the streetlight beam. As the world moves on, time sings a song. Don't cry.